คุณผู้ชมคะ Best Buy Best Home นะคะเป็นอีกหนึ่งแคมเปญของบรรดาค่ายอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ค่ะที่พยายามที่จะเพิ่ม demand นะคะงัดทุกสารพัดทางออกเพื่อกระตุ้นตลาดในช่วงไตรมาสที่ 3 นี้ก่อนที่จะหมดสิ้นปีไปค่ะขณะเดียวกันก็หวังที่จะลดยูนิตหรือว่าบ้านหลังคงค้างให้เหลือน้อยที่สุดนะคะด้วยการจับมือกับกบข.เจาะกลุ่มลูกค้าข้าราชการที่มีรายได้ค่อนข้างมั่นคงค่ะเพื่อที่จะลดปัญหาการปฏิเสธสินเชื่อของธนาคารนะคะรวมไปถึงการทำยอดให้ครบตามเป้าหมายนั่นเอง
โครงการ Best Home Best Buy เป็นแนวความคิดของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบข.ที่ต้องการจะให้สิทธิ์ด้านที่อยู่อาศัยแก่สมาชิกในราคาพิเศษกว่าท้องตลาดตามเงื่อนไขของแต่ละบริษัทที่เข้าร่วมทั้งโครงการบ้านจัดสรรทาวน์เฮาส์และคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดหลังจากดำเนินการมาถึง 10 ปีทำให้สมาชิกมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองแล้วมากกว่า 220,000 รายโดยในอดีตเน้นจับมือกับธนาคารพาณิชย์สนับสนุนการปล่อยสินเชื่อแต่ครั้งนี้เปลี่ยนไปเพราะหันมาขอความร่วมมือจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์ระดับประเทศแทนโดยโสภาวดีเลิศมนัสชัยเลขาธิการกบข.เชื่อว่าจะมีสมาชิกแห่ใช้สิทธิ์จำนวนมากแต่อีกด้านถือเป็นโอกาสดีของบรรดา developer รายใหญ่ที่ต้องการจะกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ค่อนข้างเงียบเหงาในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนและกำลังซื้อที่ถูกดึงไปใช้ล่วงหน้าขณะที่ระดับหนี้ครัวเรือนของไทยที่พุ่งสูงขึ้นเกือบถึง 80% ของ GDP กำลังกลายเป็นอีกหนึ่งผลกระทบที่ลุกลามมายังตลาดสินเชื่อด้านที่อยู่อาศัยหลังจากพบว่ายอดการปฏิเสธสินเชื่อลูกค้าบุคคลของธนาคารในช่วงครึ่งปีแรกปรับตัวเพิ่มขึ้นไปในทิศทางเดียวกันคือต่างปฏิเสธลูกค้าเพิ่มขึ้นทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์อยู่ในภาวะทรงๆและเห็นภาพการแข่งขันของแต่ละรายอย่างชัดเจนด้วยการจัดแคมเปญพิเศษขึ้นมากระตุ้นการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคงานนี้จึงมีค่ายอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ถึง 6 รายที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เข้าร่วมเพื่อหวังเป็นการเพิ่มดีมานด์กระตุ้นยอดขายให้เป็นไปตามเป้าหมายของบริษัทซึ่งวิทยการจันทวิมลรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานกลยุทธ์ทางการตลาดของ AP Thailand ที่ส่งทาวน์เฮาส์พีโน่และคอนโดเอสปาย 13 โครงการเข้าร่วมโดยให้ส่วนลดแก่สมาชิกกบข.สูงสุดถึง 100,000 บาทบอกว่ากลุ่มข้าราชการถือเป็นกลุ่มที่มีรายได้มั่นคงมีอัตราการผิดชำระหนี้น้อยจึงคาดว่าแคมเปญนี้จะเป็นส่วนลดความเสี่ยงได้และจะเป็นส่วนกระตุ้นยอดขายของ AP ให้โตตามเป้าหมาย 10% ในปีนี้ขณะเดียวกันยังมองว่าการแข่งขันในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของสุดท้ายนี้ยังอยู่ในระดับสูงเพื่อแย่งชิงยอดขายให้ได้มากที่สุด
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือที่ดีอันหนึ่งนะครับที่เราจะส่งมอบบ้านดีๆเนี่ยให้กับข้าราชการต่างๆนะครับโดยเฉพาะข้าราชการที่อยู่ในกรุงเทพสำหรับโครงการของ AAP นะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราก็คิดว่าข้าราชการเองเนี่ยก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่มีคุณภาพอันหนึ่งในมุมของรายได้ซึ่งมีรายได้ค่อนข้างมั่นคงนะครับแล้วก็มีสวัสดิการค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ทาง ทางข้าราชการเองนี่ก็ยังได้สวัสดิการต่างๆที่จะช่วย support ในการที่ให้เขาสามารถหาซื้อบ้านได้ง่ายขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่มีคุณภาพกลุ่มหนึ่งของบริษัทครับ ผมคิดว่าตัวโครงการนี้เองเนี่ยเป็นโครงการที่จะช่วยในการที่จะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าที่เราวางไว้ได้นะครับคงคิดว่า ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่เรามองว่าจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นกับการซื้อนะครับในสภาพเศรษฐกิจและสภาพตลาดแบบนี้ครับสำหรับตลาดคอนโดมิเนียมนะครับที่มีการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงมากขึ้นนะครับทั้งในแง่ของผู้ประกอบการที่เราเปิดตัวคอนโดค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงของปีนี้ที่ผ่านมานะครับรวมถึงสภาพเศรษฐกิจนะครับที่อาจจะมีส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนในการที่จะตัดสินใจซื้อบ้านนะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เราทีมผู้ประกอบการทางผู้ประกอบการเองนี่ก็คือว่าเราคงทำการบ้านกันหนักขึ้นนะครับในการที่จะทำสินค้านะครับที่จะทำให้การจับจ่ายใช้สอยหาซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับการทำโปรโมชั่นต่างๆที่เรากำลังจะทำลงไปนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าก็จะเป็นไตรมาสที่การแข่งขันค่อนข้างรุนแรงนะครับเพื่อที่จะแย่งชิง ยอดขายนะครับจากผู้บริโภคทั้งหลายครับ
ขณะที่กรณีธนาคารพาณิชย์ต่างกังวลหนี้ภาคครัวเรือนจนเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อด้านที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นจาก 25-30% เป็น 30-35% ทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนให้สิทธิ์การจองซื้อและโอนกรรมสิทธิ์ภายในปีนี้ลดเพิ่ม 1.5% on top ทั้งทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยวและคอนโดมิเนียมราคาตั้งแต่ 1 ล้านกว่าถึง 6 ล้านบาทเข้าร่วมบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีผลต่อตลาดโดยรวมมากนักเพราะเป็นเรื่องปกติและจากภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดยังคงเป็นไปได้ดีคาดว่าปีนี้โต 7% โดยเฉพาะกลุ่มคอนโดมิเนียมที่น่าจะมีมูลค่าถึง 200,000 ล้านบาทเมื่อครบสิ้นปีนี้ขณะที่มูลค่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดเฉพาะกรุงเทพน่าจะอยู่ที่ตัวเลข 320,000 ล้านบาทถึง 330,000 ล้านบาทแต่ยังมีปัจจัยลบที่ต้องติดตามคือราคาโครงการที่เพิ่มสูงขึ้นแต่ทั้งหมดก็เชื่อว่าทุกค่ายมีแผนรับมือเตรียมพร้อมแล้วโดยเฉพาะมาตรการช่วยเรื่องสินเชื่อที่ถูกปฏิเสธ
คิดว่าโดยรวมก็ ปีนี้ก็ยังเติบโตต่อเนื่อง แต่ก็ในด้านที่อยู่อาศัยก็อาจจะมีปัจจัยลบในแง่ที่ว่าที่อยู่อาศัยเนี่ย ปีนี้ก็มีแนวโน้มสูงขึ้น คือราคาขาย เนื่องจากว่า มีต้นทุนทางค่าก่อสร้าง แล้วก็ค่าพัฒนาค่าที่ดินที่สูงขึ้นตลอดเวลา ก็อาจจะราคาบ้านโดยรวมปีนี้ โดยเฉลี่ยก็อาจจะสูงกว่าปีที่แล้วโดยมากกว่า 5% เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยลบ คือปกติอยู่แล้วว่าลูกค้าเวลาต้องการซื้อบ้านเนี่ย แล้วก็อาจจะ ซื้อไม่สำเร็จเนื่องจากปัจจัย ปัญหาลูกค้าเองส่วนหนึ่งนะครับ อาจจะในเรื่องของ เมื่อพิจารณาสินเชื่อแล้วอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์อยู่ส่วนหนึ่งนะครับ ปกติก็จะอยู่ช่วงปกติก็จะอยู่ประมาณ 20-25% เป็นแพ็คที่ทั่วไปทุกปีอยู่แล้ว ปีนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ไม่ได้มีอัตราที่เพิ่มขึ้นกว่าปกติถึงลูกค้าจะบางรายจะซื้อไม่สำเร็จ เราก็จะมี เหมือนกับบริหาร CRM กับลูกค้านะครับในการเก็บข้อมูลลูกค้า เพื่อจะดูว่าปัจจัยของลูกค้าเนี่ยที่ไม่สามารถซื้อบ้านในครั้งนี้มีอะไรบ้าง เพื่อเราจะหาทางเป็นที่ปรึกษาของลูกค้าในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้ลูกค้าสามารถกลับมาซื้อได้ใหม่ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของเครดิตบูโรเราก็จะหาทางช่วยแนะนำลูกค้าให้เขาแก้ไข เพื่อเขาไม่ติด ในเรื่องของเครดิตบูโรนะครับ หรือในเรื่องของถ้ารายได้จากลูกค้าท่านเดียวไม่เพียงพอเขาก็อาจจะมีการกู้ร่วม กับญาติหรือพี่น้องเป็นต้น
นี่อาจเป็นอีกหนึ่งแผนรับมือของตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยที่กำลังถูกตั้งคำถามมากมาย ว่ากำลังเข้าสู่ภาวะฟองสบู่หรือไม่ จาก supply ที่ล้นและ demand ถดถอย เพราะเศรษฐกิจที่ไม่ดีกำลังเป็นไฟลามทุ่งไปทุกกลุ่มของธุรกิจไทย และการหันมาจับกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้มั่นคง อาจทำให้ไม่เจ็บตัวมากนักในภาวะเช่นนี้ อุมาพรพิทักษ์กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงาน